สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะครับ พามาเลาะท่งเลาะท่าเบิ่งน้ำเบิ่งใน ข้าวกำลังหว่านครับ ฝนฟ้ากำลังมาพอดีเลย นี่แหละวิถีชนครับ คนบ้านๆ คนต่างจังหวัด อาชีพหลัก คือเฮ็ดไร่ เฮ็ดนา เฮ็ดสวน ไปตามภาษานี่นะครับ นี่แหละครับ ความสุขที่แท้จริงของชาวอีสานชนบทบ้านเฮา มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง บ่ต้องไปวุ่นวายในเมืองหลวง บ่ต้องไปแข่งกับเวลา บ่ต้องไปแข่งขัน บ่ต้องไปแข่งกับเศรษฐกิจ บ่ต้องไปแข่งขันกับชีวิตเจ้าของ อยู่แบบเรียบง่าย นี่ครับ ข้าวกำลังขึ้นเลยครับ กำลังงาม 2-3 มื้อมาฝนก็เพิ่งตกมาครับผม มีโซนทั้งพุ้นครับ มันจะเป็นคลองน้ำเนาะ น้ำที่ลงมาพอดี นี่แหละครับ ชีวิตการเป็นอยู่ของพี่น้องบ้านเฮา มันถึงทำให้ผมบ่อยากไปไสครับ ใช้ชีวิตอยู่กับนา อยู่กับสวนกับไร่ ผมว่ามันก็เป็นชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง การอยู่การกินก็บ่ลำบาก อย่าลืมนะครับ ในนาก็มีข้าวมีน้ำ ก็ย่อมมีปลา วิถีชน วิถีบ้านๆ ของชาวนา ตกค่ำมาแลงมา เสร็จจากเวียกจากงาน นำเลาะข้างห้วยข้างหนอง วัตถุดิบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เฮาเก็บไปดำรงชีวิต เฮ็ดเป็นกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่หลาน นี่แหละครับ บรรยากาศ เก็บภาพยามมื้อแลงเลาะท่งให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ตรงนี้เพิ่งจะหว่านได้บ่เท่าใดครับ แล้วก็มุมพุ้นอีกมุมหนึ่ง แต่ตรงนี้น้ำที่อันนี้เนี่ยจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของพี่น้องบ้านเฮา มันก็อยู่กับธรรมชาติ กับสวนกับท่งจั่งซี้แหละครับ ค่ำมาแลงมา เสร็จจากหน้านาแล้วก็ขึ้นเมือบ้าน เฮ็ดกับข้าวกับปลาสู่ลูกสู่เต้า สู่หลานน้อยๆ กิน แล้วพักผ่อน ตื่นเช้ามาค่อยว่ากันใหม่ วิถีไทย วิถีบ้านๆ มีหยังก็กินพี่น้อง มีปลาก็กินปลา มีปูก็กินปู มีหอยก็กินหอย ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายลงในแต่ละวัน บ่ต้องไปเสียเงินซื้อให้มันสิ้นเปลืองคืออยู่ในเมืองหลวงที่ต้องไปแข่งขันกับเวลา กับเจ้าของทุกๆอาชีพ นี่แหละครับบรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆ บ่หยังว่างๆ ก็เลยลงมาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งใน มันก็พอมีน้ำอยู่พี่น้อง เพราะมุมพุ้นมันก็เป็นหนองน้ำล่ะพี่น้อง น้ำมาก็สิลงมาฝั่งทางพุ้นพอดีเลย ทางน้ำพอดีครับ ลงมานี่ ตรงนี้เพิ่งจะไถไว้ครับพี่น้องนี่ ยังบ่ได้หว่านได้คาดหยังดอก นี่ครับ ผมว่าเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของคนบ้านๆเนาะ บ่ต้องไปคิดหยังมาก ก็มันเป็นแนวทางการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อของคนเฮา อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วพี่น้อง บ่ต้องไปอิหยังให้มันเดือดร้อนปวดหัว นี่พี่น้อง ตรงนี้ก็เพิ่งไถไว้ น้ำก็เพิ่งมา เดี๋ยวก็สิได้คาดแล้วจักหน่อย ไถกลบหญ้าไว้ นี่ครับ เสียงบรรยากาศ เสียงลม เสียงนก นำท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานี่ ผมว่ามันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ยังกะอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะช่วงนี้ฝนกำลังมากำลังลง เอาละครับ ผมสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่แหละครับ การเป็นอยู่ของคนต่างจังหวัด ของคนอีสาน ของคนชนบท เป็นการอยู่ที่แบบเรียบง่าย บ่ต้องไปคิดหยังมากมาย อย่างไรพี่น้องสำหรับผมแล้วก็ อยากจะฝากช่องนี้เนาะครับ ฝากช่องหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวไว้จักคนเนี่ย ซอยกด ติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมเนี่ย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็อยากฝาก คำคำหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่ว่าไผอยู่ไสก็คือเก่าครับ อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮา บ้านเฮาเป็น ที่อบอุ่นที่สุดแล้วครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวก็ สวัสดีครับ